ยันที่เห็นนี้ชื่อว่ายัน พญานาคปกปักรักษาทุกทิศ เป็นยันที่ออกแบบขึ้นมาเอง แล้วยัน ด้านบนทั้งสองด้านเนี่ย ชื่อว่ายันอุณาโลม ยันอุณาโลมความหมายคือทางสว่าง ทางนิพพานทางเจริญ ทางทิพย์ ที่ดีๆ หรือคือสิ่งดีๆอะไร หรือคือเส้นทางดีๆอะไร ส่วนยันด้านล่างสองด้านเนี่ย เขาเรียกว่ายันอุ ยันอุเนี่ย ถ้าแปลง่ายๆก็คือ ปัญญา ความมีปัญญา ความฉลาด ความคิดที่เลิศ ความคิดที่ดี และถ้าใคร มีพระกรุหรือเล่นพระกรุเนี่ย จะเห็นยันอุเนี่ยเยอะมาก แล้ว ในบางตำราเนี่ย คือหลายตำราเกี่ยวกับ ทำยันเนี่ย เขาจะใช้ยันอุเนี่ยแหละ เขียนลงไปในพระ ที่ปลุกเสก ที่เขาพวกมวลสาร จากหลายที่ เอาผงวิเศษ จากหลายการปลุกเสก มาทำเป็นพระเนี่ย เขาจะเอาตัวอุเนี่ยนะมาเขียนใส่ในพระ เขาเชื่อว่าจะศักดิ์สิทธิ์มาก คือในความเชื่อของเขาจะศักดิ์สิทธิ์มากกว่าใช้ยันต์ อันอื่น